รู้ร่วมกับผู้อื่นได้ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีเป็นการเทิดพระเกียรติและสดุดี ในพระปรีชาสามารถกิจกรรมการแข่งขันทำน้ำพริกโจร น้ำชุบหยำ ชิงเงินราง
ตลอดจนถึงลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ โดยภาพรวมวันนี้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึง ใครจะไปเชื่อว่าเหล็กจะไปลอยอยู่กลางอากาศได้
อย่าลืมนะคะ
ชื่อเล่นชื่อจุ๊บจิ๊บอยู่ เออของ สตอข้าวโพดอ่อน
หนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากทำเสร็จก็จะมีหนึ่งสองสาม มีห้องนวดบริการนะคะ มีห้องนวดเริ่มเริ่มลงมือทำการแข่งขันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเร่งเครื่องในการทำอ้า กินจุ๊บจิ๊บอารมณ์ ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะไม่ต้องตื่นเต้น นักเรียนเข้าฐานได้เลยนะคะเข้ากิจกรรมฐานการเรียนเอาสมุดเล่มเล็กให้ครูประจำฐานเซ็นด้วยนะคะ เพื่อรับรางวัล ค่ะตอนนี้ลงมือหยอดแล้วนะคะ อ๋อเก่งมากเลย ตอนนี้ อ๋อเก่งมากค่ะเก่งมาก แต่ละทีมเริ่มลงมือแล้วนะคะเริ่ม พิธีกรที่สามารถชิมได้ค่ะว่ามีกุ้ง ตอนบ่ายนะคะ จำหน่ายที่ในโรงเรียนนะคะ มีน้ำดื่มจำหน่ายในโรงเรียนนะคะ
เนี่ย
นี่คนนี้คนนี้ย้ำเมื่อกี้คนนี้ย้ำ
ตัวเล็กเป็นคนยำค่ะเมื่อกี้
ทำไมเพิ่มเพิ่มกับพี่เหรอ นี่ปอไหนนี่ปอไหน ปอไหนนะ
พี่บ้าง
เอากินตั้งยำนั่นเลยเอา อืมดูหน้าคนกินเลย พริกสดนี่ นี่ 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 อ้าวตั้งง่าย
เอาเต้นเต้นเต้น
นักเรียนตอบมาตู้เอาน้ำเหงื่อได้วอเตอร์แม่เต้าตอบเต้น แม่เต้าตอบเต้น นั่นเลยเวลาอยู่บ้านได้ทุกมือไหม ทำน้ำพริกได้ไหมทุกมือ
เอาไส้ขายอยู่บ้าน มามาเลยมาเลย
ได้เอ๋แต่ที่
มีดบาทได้มีดบาท มีดบาทเลือก
มาตึ้งตั้ง
ดีเดี๋ยวเดี๋ยวย่าปูพาไปเลี้ยงไอ้นี้เลยเอามาตอบเดี๋ยวย่าปูพาไปเลี้ยง
อยู่ข้าวรองไงเร็วนะ
มีดบาทมีดบาทได้มีดแล้วค่ะ
พอแล้วนี่รู้จักมาละก็จะได้แล้ว
นี่อะไรลูกนี่อะไรที่บ้านเรานี่เก็บหลังบ้านอะไรนะ